เรียนท่านประธานสภากระผมขิดฮีรานเลิศอุริศพักดีผู้แทนรัษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่หนึ่งคนปักน้ำโพพักก้าวไกลวันนี้ผมขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการอภิปรายสนับสนุนขอให้สภาผู้แทนรัษฎรตั้งคณะกรรมธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการแก้ไขปัญหาและการพัฒนารุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาและรุ่มน้ำอื่นๆอย่างยั่งยืนกรณีนี้เป็นกรณีของบึงเบอร์เพชรนะครับท่านประธานครับ คำขวัญจังหวัดคนครสวรรค์นะครับเมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรอเพชรปลารดเด็ดปากน้ําโพนะครับสถานที่ที่ผมกําลังจะพูดถึงก็คือบึงบรอเพชรนะครับอยู่ในคําขวัญจังหวัดคนครสวรรค์ท่านประธานทราบไหมครับว่าบึงบรอเพชรนะครับดั้งเดิมนั้นเป็นที่ราบรุ่มปกคลุมไปด้วยป่าไม้เปนจนพันมีลําห้วยลําคลองไหลามารวมกันเกิดเป็นหนองน้ําบึงขนาดเล็ก จนถึงขนาดใหญ่หลายแห่งก่อนจะไหลออกสู่แม่น้ำน่านทางคลองบึงบริเภทเมื่อถึงฤดูน้ำหลากครับพื้นที่บริเวณนี้จะทุม่มท้นกลายเป็นบึงน้ำจืดธรรมชาติขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่ในฤดูแล้งนะครับจะเป็นคลองบึงเล็กๆนะครับที่เหือดแห้งนะครับกระทรวงกรเกษตรปราธิการนะครับในสมัยนั้นนะครับได้สร้าง คันกั้นน้ำและประตูระบายน้ำบริเวณคลองบริเพทเพื่อทำการกักเก็บน้ำไว้เป็นแหล่งเพาะปลูกนะครับแล้วเสร็จในปี2471ก็คือในสมัยรัชกาลที่7นะครับจึงทำให้บึงบรเพทกลายเป็นแหล่งน้ำที่กว้างใหญ่และมีน้ำท่วมขังตลอดปีซึ่งปัจจุบันบึงบรเพทมีพื้นที่กว่า1,32,737ไร่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอท่าตะโกอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ในอดีตบึงบริเภทอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชน้นํารวมทั้งพืชปลาสัตว์นกน้ํานานาชน,นิดครับโดยเฉพาะมีจระเข้ชุกชุมอยู่มากมายในพื้นที่รู้จักคนทั่วไปด้วยคําว่าจอมบึงและทะเลเหนือนะเป็นชื่อเรียกของบึงแห่งนี้บึงบริเภทก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกค,ครับเมื่อมีการค้นพบนกน้ํา นะชนิดใหม่ชื่อว่านกเจ้าฟ้าสุริยินทร์นะครับตอนนี้ปริมาณนกน้ําลดลงอย่างน่าวิตกจึงมีการประกาศให้พื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ของบึงเบร์เพทประมาณ66,250ไร่เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับข้อมูลเบื้องต้นพื้นที่บึงแห่งนี้มีความจุ220ล้านลูกบาทเมตรนะครับหรือปริมาณเทียบเท่าหในสของเขื่อนป่าสักนะครับ มีนกเป็ดน้ำอุยพมาในช่วงพฤศจิกาถึงมีนาของทุกปีนะครับมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมด3มฉบับนะครับก็คือพระราชบัญญตัติที่ดินราฐพัสดุพระราชบัญญตัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าและพระราชบัญญตัติกำหนดการประมงนะครับจากภาพนะครับผมขอสไลด์ถัดไปครับสไลด์ถัดไปครับจากภาพนี้นะครับเป็นภาพ จากดาวเทียมเซนติเนลนะครับในวันที่17สิงหาคมหรือ2เดือนที่ผ่านมานะครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำบึงบรเรเพชรนะครับเส้นสีเหลืองเป็นเขตบึงบริเภรพชนะครับพื้นที่132,737ไร่นะครับเส้นสีส้มคือพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่านะครับข้อสังเกตก็คือเราเหลือปริมาณน้ำในช่วงนั้น2เดือนที่แล้วนะครับเพียง6.62ล้านลูกบาตรเมตรหรือเพียง3% จากพื้นที่ความจุทั้งหมด220ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับขอสไลด์ถัดไปครับปัจจุบันข้อมูลนะวันที่สไลด์ถัดไปนะครับสไลด์ถัดไปอีกรั้งครับขอสไลด์ถัดไปครับอีกสไลด์หนึ่งครับอีกสไลด์หนึ่งครับขอไยครับโอเคเ,ออเป็นภาพสถานการณ์น้ำนะครับในจังหวัด,ดคนครสวรรค์ภาพนี้เป็น ข้อมูลของเมื่อวานนี้นะครับเป็นภาพของจังหวัดนครสวรรค์พูดถึงการสถานการณ์น้ําในปัจจุบันนะครับขอสไลด์ถัดไปครับนะครับสไลด์นี้เป็นสไลด์รายงานสภาพน้ําบึงบริเภทนะฮะในวันที่11เมื่อวานนี้นะครับพื้นที่น้ําจุเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 89.84ล้านลูกบาทเมตรนะครับหรือ41%ของความจุนะครับสิ่งที่จะบอกก็คือนี่คือคุณค่าของบึงบริเพชนะครับที่เป็นพื้นที่รับน้ำในช่วงฤดูฝนแล้วก็ในช่วงน้ำหลากซึ่งทดน้ำจากแม่น้ำน่านไม่ให้ท่วมบ้านเรือนประชาชนและกัเกเก็บน้ำไว้ใช้ครับ<ม>เพื่อเกษตรกรรมนะครับในช่วงฤดูแล้งทั้งยังเป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำนานา,นา,นานชนิดนะครับด้วยแนวคิดการ ขุดบางตาหรือดิฟพูนะครับซึ่งมีการเริ่มดำเนินการไปแล้วหนึ่งบ่อในสี่บ่อจากแผนงานนะครับจะเห็นได้นะครับว่าพื้นที่ชุมมช่มน้ำบึงเบอระเพชดนะครับจากเป้าหมายแรกที่จะผลักดันเพียงเพื่อสงวนสัตว์น้ำนะครับต่อมาได้มีการสร้างคันกั้นน้ำสามารถกักเก็บน้ำนะครับประชาชนกว่า5,000ครัวเรือนในพื้นที่ได้ประโยชน์โดยตรงนะครับจากการใช้น้ำบึงเบอระเพชแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับผมขอ,อสไลด์ถัดไปนะครับหน้าที่ท้ายเลย นี่เป็นภาพแผนที่นะครับจากข้อมูลนะคในการใช้ประโยชน์ของบึงปบระเพทนะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับสไลด์ถัดไปเลยครับท้ายนี้ครับสไลด์ถัดไปครับโอเคเป็นแมพนะครับซึ่งนำมาสื่อสารขอสไลด์ถัดไปนะครับ อ,อีกสไลด์หนึ่งนะครับสไลด์สุดท้ายเลยครับโอเคเป็นพื้นที่โอเคขอเสนอนะนะครับเป็นข้อเสนอการพัฒนาพื้นที่บึงเบระเพชรนะครับก็คือหนึ่งคืออยากให้มีการใช้เทคโนโลยีนะครับในการจัดการลอกตะกอนในบึงเบอร์เพชรแม่น้ําคลองบึงนะครับทดแทน แมโครนะครับโดยอยากแนะนําให้ใช้เรือดุดเลนนะครับแทนแมคโครที่จะมีปัญหาการขนย้ายและมีปัญหาในการตรวจนับนะครับจำนวนคิวนะครจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในการใช้เทคโนโลยีอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากให้มีแผนบริหารจัดการน้ําที่มีส่วนร่วมนะครับจากภาคประชาชนนะครับท้ายนี้ครับผม ขอสนับสนุนนะครับให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ตั้งคณะกรรมการวิสามานพิจรณาศึกษาแก้ไขปัญหาการพัฒนาลุ่มน้ําทะเลสาบสมุขาและลุ่มน้ําอื่นๆนะครับอาทิบึงบริเพชรจงังหวัดนครสวรรค์ครับขอบพระคุณครับ